สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ตอนที่ 101นะ101นะครับในยอห์นบทที่ 6 ข้อ 60 ถึง 71 ก็ยังคงต่อเนื่องจากเมื่อวานนะเมื่อวานก็พูดถึงเรื่องของ การเป็นอาหารแห่งชีวิตของพระเยซู เมื่อ <coughs> เหตุการณ์ก็ดำเนินต่อไปนะเมื่อสาวกก็มา ฟังสิ่งที่พระองค์ตรัสเนี่ยก็ อาจจะหนึ่งก็คือเข้าใจยากนะเข้าใจยากแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการเท่าไหร่ นะเราต้องเข้าใจพื้นฐานอย่างหนึ่งคือว่าเวลานั้นเนี่ยสิ่งที่คนยิวต้องการก็คือพระมาซีฮา พระมาซีฮาก็คือผู้ที่จะมาปลดปล่อย นะมาปลดปล่อยจากการเป็นทาสของโรมัน นะแต่ว่าเมื่อติดตามพระเยซูไปสักระยะหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมัน อาจจะบอกว่ามันแปลกๆ <laughs> แปลกๆว่าสิ่งที่เขาคิดโอเคมุมหนึ่งเรื่องหนึ่งก็ว่าสิ่งที่เขาคิดว่าพระเยซูจะเป็นพระมาซีฮาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ละ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่พระองค์สอนสิ่งที่พระองค์ตรัสเนี่ยบางทีมันยากเกินความเข้าใจของเขา จริงๆอาจจะเกินความเข้าใจของเราด้วยเหมือนกันนะไม่ใช่ของเขาคนของเขาอย่างเดียวนะอาจจะเกินความเข้าใจของคนยิวในเวลานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมีหลายคนที่จะเลิกติดตามพระเจ้าในข้อ 66 บอกว่าตั้งแต่นั้นมาพวกสาวกพระองค์หลายคนก็ท้อถอยไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไป นะก็รู้สึกว่าหนึ่งมันไม่ใช่สองรู้สึกมันเป็นการยากนะที่จะเข้าใจถึงสิ่งที่พระองค์ตรัสก็ เลิกแล้วกัน <laughs> กลับไป ทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองไปทำงานของตัวเองอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าพระองค์ก็มาถามเหล่าสาวกว่าเอ้า <coughs> เราถามสาวก12คนว่าตกลงแล้วพวกคุณนะว่ายังไง นะ ซีโมนก็ตอบว่า ข้อ 68ซีโมนเปโตรตอบว่าพระองค์เจ้าข้า พวกข้าพระองค์จะจากไปหาผู้ใดเล่าพระองค์มีถ้อยคำซึ่งให้ชีวิตนิรันดร์ นะ เปโตรมองขาดนะมองขาดก็คือว่ารู้ว่าสิ่งที่พระองค์มีสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นเนี่ยคืออะไร นั่นคือชีวิตนิรันดร์นะครับซึ่ง ฟังเหมือนกันแต่เข้าใจไม่เหมือนกัน นะคนยิวที่ละทิ้งพระเยซูก็ฟังเหมือนกับสิ่งที่เปโตรได้ยิน แต่ว่าเข้าใจไม่เหมือนกันอันนี้ก็ต้องยอมรับ ขีดความสามารถนะขีดความสามารถของการเข้าใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับนะว่าเราอาจจะ เจอกับคนที่ทำไมเข้าใจยากแบบนี้ก็ต้องยอมรับเพราะว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจยากนะก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น โอเคมีหลายคนที่จะเลิกติดตามพระเจ้าแต่ว่าก็มีอีกหลายคนเหล่าสาวกก็ยังคงติดตามพระเจ้าอยู่ ชีวิตของเราเรา ยังคงติดตามพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้านะเรายังคงเชื่อมั่นในความเป็น พระผู้ช่วยให้รอดนะผมย้ำเสมอนะย้ำเสมอว่าสิ่งที่เราติดตามพระเจ้าคืออะไรคือ การที่เราจะมีชีวิตนิรันดร์ นะฟังดูเหมือนเห็นแก่ตัวแต่จริงๆก็เห็นแก่ตัวจริงๆนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีชีวิตนิรันดร์ถ้าเราติดตามพระเจ้าแล้วเราไม่ได้ชีวิตนิรันดร์ ก็เป็นคำถามอีกหลายๆคนว่าแล้วเราจะติดตามพระเจ้า ทำไม นะเพราะว่า ติดตามพระเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับอาจจะลำบากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไป ทำอะไรบางอย่างที่คนอื่นทำก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะแต่ว่าเราก็ยังคงอดทนนะเราคงอดทนในสิ่งที่เรากระทำเพื่อมีความหวังใจว่า เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์จากพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่เป็นประตูสำคัญเป็นหัวใจสำคัญเพราะนั้น ก็ต้องกลับมายืนยันความเชื่อของเราที่มีต่อพระเจ้าว่าเรายังเชื่อมั่นในสิ่งนี้หรือไม่ นะครับอย่างที่เคยพูดหลายๆครั้งว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้ความเชื่อเราไขว้เขวไป ทำให้ความเชื่อเรารู้สึกว่า แกว่ง เลิกติดตามพระเจ้าดีไหมรู้สึกชีวิตมันลำบากเหลือเกินมีแต่ความทุกข์มีแต่ปัญหาจะทำให้นู่นก็ไม่ได้จะทำให้นี่ก็ไม่ได้นะ แต่ให้เรามอง จุดหมายปลายทาง นะให้เรามองเป้าหมายเป้าหมายก็คือชีวิตนิรันดร์ที่พระองค์จะมอบให้กับเราถ้าเรามองเป้าหมายอย่างถูกต้อง อะไรเราก็ไม่กลัวใช่ไหมอะไรก็ไม่กลัวจะเจออะไรก็ตามก็เป็นแค่ เพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเพียงแค่ชั่วระยะเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่เท่านั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอีกนานเท่าไหร่ นะแต่ว่าสุดท้ายเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ที่มาจากพระองค์อันนั้นเป็น สิ่งที่เราจะได้รับใน วันสุดท้ายที่เราจะได้จากพระองค์เพราะฉะนั้น ให้เรากลับมามีความเชื่อที่มั่นคงยืนหยัดในความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าอย่าให้สิ่งใดที่จะทำให้เราหลงไปจากทางของพระเจ้าเลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ